อันนี้ตัดยอดมะระค่ะ งามมากยอด <laughs> แต่ว่า คนปลูกไม่กินยอด
ก็กินอยู่นะอาศัยช่องแข็งไว้นะ
อ๋อเหรอ
เอาไว้แกงอ่อมเวลาหน้าหนาว
อ๋อมันขมๆใช่ไหม
เออลวกน้ำร้อนแล้วก็น็อกน้ำแข็ง
อืมอืม
เอาไว้ใส่แกงอ่อมหน้าหนาว
ดูอุ้ยงามงาม ไม่ค่อยกินนะ อุ้ยยอดมันงามมากเลยตรงนี้ มันกำลังนั่นนะพี่น้อยเนาะ
มันไอ้นั่นมันมันมันล่า
อืม
เราเพาะ เม็ดมันล่าแล้วมันก็ยังไม่
แล้วมันมันอยู่ในกรีนเฮาส์มันชอบอากาศไง
มาจากเมืองไทยก็เลยมาเพาะไม่เอามันมันมันสุกไม่ทันขาย
อ๋อเหรอ
มันมันเขียวมันสุกไม่ทัน
พี่เก็บเมล็ดไว้ให้เจี๊ยบหน่อยสิ
พริกค่ะพริก
เจี๊ยบอยากได้เมล็ดด้วย
พริกนี่ แล้วก็มะระค่ะมะระ
เจี๊ยบอยากได้อยากได้ดอกที่ปลูก
มันมัน
นี่
เมล็ดเอาเมล็ดมัน
ไม่ใช่สวนตัวเองหรอก สวนเขา ตัวเองอะปลูกไม่เป็นหรอก ตัดตัดตัดไหนโชว์สิพี่น้อย อุ้ยงามงาม
เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนก่อนเดี๋ยวค่อยนั่นลูกใหญ่